กำนันนก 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 เอ๊ยเอ๋ย อั๊วอยากไปบ้านกำนันนก ไอ้ยา อั๊วไม่อยากไปบ้านกำนันนกหรอกจ้า เปลี่ยนใจลีกว่าจ้า อั๊วไม่ไป อั๊วไม่ไป กำนันนก กำนันนกเขาเป็นใคร กำนันนก กำนันนกเขาทำไม กำนันนก กำนันนกเขาอยู่ที่ไหน มีใครรู้ช่วยตอบผมที ชื่อชื่อนี้อยู่ๆก็มีมา มีกระแสขึ้นมา เรื่องอะไรกันนะ ระเบิดดังฟ้าผ่า ระเบิดดังก้องฟ้าเมืองไทย ระเบิดดังก้องฟ้าเมืองไทย กำนันนกเขาเป็นใคร กำนันนกเขาทำไม กำนันนกเขาอยู่ที่ไหน มีใครรู้ช่วยตอบผมที เสียงวิพากษ์วิจารณ์ ดังสนั่นโลกโซเชียล ดังสนั่นเรื่องเสียวเสียว เกี่ยวกับคนมีสี มีทั้งเรื่องดีและไม่ดี ใครรู้เรื่องนี้บ้างหนอ ช่วยบอกต่อให้ผมที นะครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย กำนันนก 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 เอ๋ยเอ๋ย